สวัสดีสวีดัสผู้ชมด้วยยินดีต้อนรับสู่NAVAStudioวันนี้เราจะมา cast เกม Five Nights at Freddy's แบบรวมญาติกันดีกว่านะ ซึ่งวันนี้เราจะประเดิมด้วย Freddy ภาค 2นั่นเอง เริ่มได้แก่ Toy Freddy Toy Bonnie Toy Chica นะ ก็เอาประมาณนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราเลิกกันเลย โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรฮะ แก ถ้าไม่ได้ยินเสียงเพลงไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่าเวลามันเปิดเสียงมันดังไงเวลาอัดมันดัง ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะ ถ้ารู้สึกแหลกๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ ปิดพัดลมปิดพัดลม เฮ้ยเฮ้ยเดียวโอ้ยชิก้ามาทำไมตอนนี้วัยรุ่น ไปไปไปชิว ปิดพัดลมปิด เฮ้ยเฮ้ยมาทำไม เกือบ จะมาทำไมชิก้าไปไกลๆ ชิวๆไล่ไล่ มาตอนไหนอะ ไม่มีเสียงตืออย่างนี้เลยนะ ไม่มีเสียงสัญญาณเตือนแล้วมันจะมา แล้วก็เดี๋ยวเรามารอกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน มันจะไม่สัญญาณเตือนนะ ตอนนี้บ้านผมฝนก็ตกอยู่นะทุกคน โอ้โหมาถึงก็เอาเลยเหรอ อ๋อไฟกระพริบไฟกระพริบ เปิดไว้ ปิดไว้ลงก่อนก็แล้วกัน เราให้รอโอ้โหไม่แล้วเหรอ ตัวไหน ชิก้าเหรออ๋อ Toy Bonnie Toy Chica Toy Bonnie Toy Freddy อย่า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 ปิดไว้ มันมาอีกแล้ว ว่าไง Toy Bonnie เปิดซะประตูอะ ห้องเราเหรอ ตกใจมาทำไม ไปไกลชิวๆ แน่เลยนะมาทำไม ตกใจชิบหาย โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อะไรเนี่ย New Custom Happy Birthday เออไม่ใช่ตอนนี้นะทุกคน ตอนนี้ไม่ใช่วันเกิดผมนะ โอ้ยอย่าพึ่งได้ไหม โอ้โหมันมาอีกแล้ว ไอตัวไหนนะอย่าให้รู้นะ ไอตัวไหนเดี๋ยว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 โอ้ยเร็ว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 โอ้โหมืดแล้ว อ้า ไม่ทัน เฟดดี้เหมือนเดิม งั้นเรา วัด ใครเพิ่มนายมา เดี๋ยวเราปรับอันนี้ให้มันแบบว่าเหลือประมาณ เหลือ5ก็แล้วกันพอเล่นได้ นี่20นี่ไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวต้องมีอะไรดีไป reset ใช่ไหมเออ reset ไป let's go ตกใจเนี้ย ไม่ได้ยินเสียงเกมก็ต้องขอได้ด้วยนะ มันดังมากเลยนะ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นคลิปแรกด้วย แล้วเราจะรู้เหรอว่ามันมาทางไหน เอ้ยเราดู อ๋อต้องกูรู้แล้ว ต้องขอโทษด้วยนะที่พี่มีคำหยาบ ผมรู้แล้ว ผมต้องช่วยเฟรดดี้เล่นอันนั้น เออทอยเฟรดดี้เราต้องช่วยเขาเล่น ทำไมเราไม่รู้เรื่องเลย สวัสดีเจ้าหุ่นยนต์ เมื่อเราตกใจมากเลยนะเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นมือถือด้วยไง มันไม่เหมือนในคอมอะแบบว่ามันแบบว่าไวมากเลยนะ ในคอมนี่ไวมาก มาครับรออยู่ คือแบบว่าภาคนี้เล่นแบบว่า อันนี้เป็นภาคเก่ามากเลยนะเนี่ย เพิ่งก็เคยเพิ่งมาแคสเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นกำลังใจกันแล้วกัน เฮ้ย มันไม่อยู่แล้วเปิด ไปดิ เอ้ย นี่ เอ้ย รอละ อยากโดนหลอกแล้วเร็วๆหน่อย ช่วยเฟรดดี้เล่นอยู่เนี่ย ไปแล้วเหรอ อ๋อยังอยู่ ไป60เราก็ปิดเลยนะ เดี๋ยวแบตพลังงานมันหมด เฮ้ย ปิดประตูทำไมเริ่ม มันไม่มีตัวมาประตูเอ้ย ไม่ค่อยได้เล่นเฟรดดี้นานไง สภาพคนลนก็เป็นอย่างนี้ โอ้ย 96แล้วเหรอ พัดลมเรา โอ้โห มือนิ้วชอบไปกดโดน โอเค <laughs> ตี 3แล้ว มันไม่อยู่แล้ว โอ้ยตกใจ เฮ้ย ใส่ก่อน อือหือ ทอยบอนนี่ Hi hello หวัดดีหวัดดีหวัดดี สบายดีไหม สบายดีก็บ้าเลย เวรเอ้ย ตูดมึก ไอ้ตูดมึก ไอ้ เออ ร้อนร้อน <laughs> เปิดพัดลม เราต้องรอดไปให้ได้ทุกคน นี่คือความศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ไม่ใช่ละ เดี๋ยวไปดูเฟรดดี้ก่อน อ๋อ ก็ยังเล่นเกมอยู่ ไม่รู้เกมชื่ออะไรนะ มันเป็นไม้ถูพื้นเนอะ ไม่รู้แบตจะไปถึงตอนตี 5หรือเปล่า เฮ้ย 6 โมงเช้าสิ ใช่ ไอ้ด้วยความที่มันเป็นแบบว่าภาครวมญาติด้วยไง รวมทุกภาคมาอยู่ในที่เดียวกันน่ะ มันแบบว่ามันเล่นยากสำหรับคนมือใหม่ แต่ถ้ามือ pro player แล้วอะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรไง เฮ้ย มาอีกแล้ว ใส่ ชิก้า ทอยชิก้าเหรอ ทอยเฟด ทอยจอห์นนี่ ฮัลโหล ว่าไง หวัดดี สบายดีไหม เออ ก็สบายดีอะ สบายดีไหมเฟรดดี้ สบายดี <laughs> สบายดีครับ สบายดี บักตูดบึก รีบใส่ก่อนเลยครับ กลัวไม่ทัน กลัวไม่ทันว่านั้นพ่อหนุ่ม เฮ้ย ร้อนร้อนพ่อหนุ่ม เร็วๆ โอ้โห อือหือ ชนะแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ดูอุณหภูมิตัวเองเลย เย้ ก็อ่ะ เดี๋ยวแถมให้ แถมให้ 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 ลดไป แถม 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 แถมให้ แถมให้ เอาตัวไหนดีวะ หรือว่าไม่ต้องเอาเลยสักตัว <laughs> แถมให้มา เอาตัวที่โหด โหด โหด ตัวนี้เหรอ มาครับมาครับ มาครับแถมให้แถมให้จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ผมแถมให้เดี๋ยวไอตัว นี้ก็โอเค แถมให้ครับทุกคนผมแถมให้ ก่อนจบคลิปนี้ไป loading เลย ไป loading ดูดิ โอ้โหมาถึงก็ ปิดหน้าจอไปก่อนเลย ทีนี้เราก็นั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องดูกล้องวงจรปิด โอเค ปิดพัดลม มา เลยครับ ดีครับ ผมไม่สนใจคุณหรอกครับว่าคุณจะเป็นยังไง มีแต่ตัว jump scare เท่านั้นเอ้ยไม่ใช่มีแต่ตัวก่อกวน ความประสาท ของเรานะครับทุกคนโอ้โห ตาลาย โอ้โห ตาลายอุ้ยลายลายจริง นี่ลายของจริงนะ อย่าดู เกือบ jump scare แล้วไม่หรอก เดี๋ยว ทำไมมันมัวอะไรขนาดนี้เออ แล้วอย่ามัวอย่ามัวเออเฉยเฉยเฉย เอ้ยร้อนร้อนร้อน เออดีดี อือหือมันช่างจ้าซะเหลือเกินอะ มันช่างจ้า อือหือเป็นไงทุกคนลายหมดโอเคกลับมาละอือหือ จิบกระเดวมีสองพี่น้องค่ะของเลยของเม็ดอย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไป อือหือ โอเค อือหือ โอ้ยเดี๋ยว reset reset ก่อน reset รีแบตหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โน้ตบ็อกโน้ตบ็อก เกมบนคอมสร้างมาในมือถือมันก็ต้อง lag อย่างนี้เป็นธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหแสบ แสบตาเหลือเกินอือหือ ร้อนร้อนร้อนเออ อือหือ ก็นึกคลื่นน้ำซัดผา อือหือ โอ้ยปิดพัดลมเดี๋ยวมันกินแบตเยอะ ถ้าเราถึงประมาณ60แล้วก็ปิดได้เลย โอ้โห หน้านายไม่น่าดูได้เลย แต่โทรมาก็มาดูนะ ถ่ายรูปถ่ายรูปมา รอแอคอยู่ไหมนะ รอถ่ายรูปรอถ่ายรูป โอ้ยโฆษณาชิปกระเดียว <laughs> มีสองพี่น้องขายของในของ ไปพอแล้วเอ้ยพอ มันไปแล้ว ดีเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> เปิด ทางออก ให้มันโทรมา จะได้เพื่อนคุย จะ6 โมงแล้ว ขอถ่ายรูปด่วนเลยเร็วๆตอนนี้ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปไม่ใช่โฆษณาตอนนี้ ขอถ่ายรูปเขาขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป มาปิดเลยครับมันจะ ไปเลยไปเลย ยังไงมันก็ต้องมืดอยู่แล้วอ่ะ จะสว่างอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  หรือว่ามันไม่ใช่วะ ไม่ very good ชนะแล้ว เย้600 600เอ้ย700 800สิเอออย่างนั้นแหละ อะไร อือฮึ
私は最終的に一つのものを得た。
เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียงขึ้นให้ทุกคนได้ฟัง
私が去ることができるかどうか聞いたところ、彼らは私を目覚めさせた。
มัน
私は水面に戻り、
แบบว่าฟ็อกซี่
泳いで家に帰ったが、結果は出なかった。あなたは決して祖先を怒らせることはない。今私は
นี่คือเฟรดดี้ใช่ไหม บอกแล้วให้อ่านให้เรียนภาษาอังกฤษโอ้
肩の後ろにこの口を持っている。
ไอเรามันก็สายวิทย์คณิตนะ
ゆうべ空に浮かぶ夢を見た。
อ่านไม่ออก
その後まっすぐ立って
ปล่อยให้คนที่แบบว่าเขาเรียนสายอังกฤษเขาอ่านไปก่อน
星の海に落ち、まるで下に見えないベッドがあるように着陸した。
เราเรียนสายวิทย์คณิต ไม่ต้อง
それは
ดูไป
暗闇があるまで私を運んだ。
อืม
目が覚めると、これは死後のビジョンであると思えた。私は何が来るのかを見ていた。
อืม โอเค
私の祖先が。
โอเค นี่คือสำนัก
私は実際に久々に馬小屋から集めていた紙を使ってアルパカの衣装を痛烈に作った。私は実際にはもともとかの窓の外でいくつかの厄介な音作りを計画していたが、その後彼は飲酒の谷に落ちた。
นี่คือฟ็อกซี่
そしてそれは私の誕生日のようだった。誰かここから降ろしてくれ。だからもちろん私は彼をトラクから引きずり出し、しばらくの間アルパカの糞で彼を巻き込んだ。とても楽しい。
อืม
私は写真をオンラインで投稿したが、最初に友人に見せてもらう必要がある。誰にでもあんたの写真を見せることができる。そこにはたくさんの変人がいる。
จบ กดติดตามตอนต่อไป เรื่องราวความเป็นมาก็เป็นแบบนี้เอง ก็สนุกใช้ได้เลยนะครับทุกคนก็ใครที่มี challenge ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยใครที่มี challenge ว่าอยากจะให้เล่นตัวไหนนะใครอยากจะให้เล่นตัวไหนแบบว่าทับ20ไปเลยก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปฝึกเล่นแล้วก็มาลงให้ทุกคนดูนะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวได้ดูนี่ว่าอันนี้คืออะไร setting back กลับ ไม่ใช่โหลดเข้าเกมเลย power up office อ๋อเรายังใช้อันนี้อยู่อ๋อโอเคก็ทั้งหมดที่อยู่ในนี้ใครที่อยากให้เล่นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือว่าจะให้ทับเท่าไหร่แบบว่า20 19 18 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม